สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชมพระผงกลีบบัวหลวงพ่อใหญ่นะครับ จัดสร้างโดยพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับผม ก็จะมีมาให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ2กล่องด้วยกันนะครับ หรือ2องค์นั่นเองนะครับผม รายละเอียดหน้ากล่องนะครับเขาก็จะบอกว่า พระผงพิมพ์กลีบบัวหลวงพ่อใหญ่ ที่ระลึก ทอดกฐินสามัคคีณสำนักเขาพระพุทธบาทอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี วันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2560 นะครับผม นี่นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับของพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเปิดรับชมกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ พระผงนะครับ รูปทรงก็จะเป็นทรงกลีบบัวนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นชื่อวัดประดู่นะครับ แล้วก็จะมีชื่อย่อของจังหวัดนะครับส.ส.นะครับ สมุทรสงครามนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็จะมีปั๊มโค้ดมานะครับ กลมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อผงบุญนะครับ นี่เนื้อหามวลสารจัดจ้านมากๆเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ ชัดไหมเอ่ย นี่นะฮะ องค์หลวงพ่อใหญ่ก็ คมชัดนะครับ เนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ นี่นะครับ ลักษณะผงบุญนะครับของพระมหานะครับ ดูไม่ยากนะครับ นี่ครับ จะมีคราบแป้งขึ้นมาแบบหนาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะเกาะเป็นแผ่นหนาๆแบบนี้เลย นะครับผม นี่นะครับ หน้าองค์หลวงพ่อใหญ่ก็คมชัดนะครับ เม็ดพระศกก็ติดนะครับ ครบนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ เรามา ลงกล้องกันอีกทีนะครับ นี่นะชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ จะมีคราบแป้งนะครับหนาๆแบบนี้เลยนะดูไม่ยากนะครับ สวยงามนะด้านหลังนะครับ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ เป็นลายเส้นจมลงไปนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับ มีชื่อวัดประดู่นะครับ ชื่อย่อนะฮะ เห็นไหมครับ เขาก็จะปั๊มโค้ดมานะครับ นี่นะโค้ดกลมๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ คราบแป้งเขาก็จะปิดไปหมดแล้วนะฮะ นะครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะฮะ สำหรับ พระผงรุ่นนี้นะครับของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลของพระมหานะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับท่านโด่งดังมากๆเลยนะครับ งานปลุกเสกนะครับ เกือบจะทุกงานนะครับ ต้องมีพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ท่านเป็นเกจิดังนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นคราบแป้งไหมครับ ขึ้นมาแบบเป็นแผ่นๆ หนาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับ ผมก็ หยิบขึ้นมานะครับ ส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ ผมว่า รายละเอียดจะเหมือนกันไหมนะครับ นี่นะครับ ชื่อวัดประดู่นะครับ ก็จะต่อโค้ดมาตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่า ผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ